ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้าน ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ ลูกค้าถามกันเหลือเกินถามกันมาเยอะซะเหลือเกินว่ารถตู้จะมาเมื่อไหร่รถตู้จะมาตอนไหนสายแคมปิ้งว่าไงสายรถบ้านว่าไงสายรับส่งนักเรียนว่ายังไงครับ สายทำร้านกาแฟว่ายังไง ห้ามพลาดครับคันนี้ TOYOTA HIACE เครื่อง ห้า แอล ครับลูกค้าย้ำอีกรอบนะครับเครื่อง ห้า แอล ครับสภาพสวยมากนะครับ รถพร้อมใช้ครับใครต้องการรถสักคัน ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้แต่งสวยมากๆครับแต่งไปแคมปิ้งก็ได้ ทำเป็นร้านกาแฟก็เหมาะนะครับ ลอดใต้สะพานหลังคาลอดใต้สะพาน กำหนดความสูงอยู่ที่เมตรแปดสิบ กว่าเมตรเก้าสิบได้สบายนะครับ พร้อมใช้ครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆครับคันนี้ ด้านหน้าเริ่มกันเลย รถหลวงนะครับผมประมูลจากหลวงนะครับคันนี้ ห้ามพลาดนะครับด้านหน้านะครับ TOYOTA HIACE ห้า แอล นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับสายเล่นรู้กันดี เฉพาะเครื่องเกียร์ตอนนี้มาแรงมากนะครับเครื่องเกียร์มาแรงมากๆนี่เลย กันชนหน้านะครับกันชนหน้าเป็นสแตนเลสนะครับชุดแต่งหน้าเป็นสแตนเลสนะครับผมได้มาแบบนี้เลยนะ ชุดเบาะเต็มครับถือว่าจะหนักจะเต็มนี่คือด้านหน้านะครับฝั่งด้าน ขวาของตัวรถครับล้อแม็กลายเบนซ์ทั้งสี่ล้อนะครับ แม็กลายเบนซ์ทั้งสี่ล้อนี่ครับเดี๋ยวให้ดูทีละรายละเอียดนี่ครับ รุ่นนี้สายแคมปิ้งชอบนะครับชอบนิยมนะครับรถตู้ รุ่นนี้เลยที่เขานิยมใช้กันเล่นกันก็แบบนี้แหละครับ ประมูลได้จากหลวงนะครับรถหลวงเครื่องดีแล้วครับไม่ต้องห่วงนะลูกค้านี่เลยครับ ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับนี่ด้านขวาของตัวรถให้ดูเต็ม เห็นไหมสวยกริบเลย รถตู้ มาเรามาดู อ่าลืมบอกยางยางสองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบขอบสิบห้านะครับแม็กลายเบนซ์ทั้งสี่ล้อนะครับ ล้อแม็กลายเบนซ์ทั้งสี่ล้อนี่เลย ได้การได้การ นี่ครับ ทรงรถยืนสวยมากครับ ทรงรถยืนสวยมากๆทรงรถยืนดีมากครับนี่เลย ด้านท้ายของตัวรถกระจกมองหลังมีมาครบปัดน้ำฝนมีมาครบนะครับ ยางอะไหล่มีมาครบนะครับเห็นแชวบลงมาแล้วยางอะไหล่มีมาครบโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับตัวนี้ โลโก้โตโยต้าชัดเจนมากยางอะไหล่ มีมาครบครับนี่ยางอะไหล่มีมาครบเลย ก็พร้อมใช้งานครับย้ำลูกค้าว่ารถพร้อมใช้งานนี่ครับเปิดฝาท้ายขึ้นมา โช้คไม่มีเหนื่อยล้าครับ เปิดครั้งเดียวรู้เรื่องครับเบาะเต็มๆนะครับคันนี้สำหรับสายรับส่งนักเรียนก็ห้ามพลาดใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับช่วงนี้ นี่เลยเดี๋ยวผมพาเปิดฟังด้านนู้นแล้วก็จะดูว่า กี่ที่นั่ง ผ้าหลังคาสวยนะครับผ้าหลังคาสวยย้ำลูกค้าว่าผ้าหลังคาสวยแค่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่นะผ้าหลังคา ก็จะขึ้นรีวิวรถช่วงไหนฝนก็ตกทุกที่เลย ฝนตกเพิ่งหายนะครับนี่ หัวจะเศร้า นี่ครับ นี่คือฝั่งด้านซ้ายของตัวรถครับทีละรายละเอียดนะครับให้ลูกค้าดูเต็มๆรถตู้ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ นี่ครับ ด้านซ้ายของตัวรถ ประตูเปิดง่ายครับไม่มีอิกไม่มีแอคไม่มีอาร์คเลย ที่นั่งข้างในนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทีเด็ดนะครับสองตัวหน้านี้ทีเด็ดเลยนะครับดูนะครับทีเด็ด สวิงเดี๋ยว สองตัวหน้านี้นะครับเดี๋ยวดึงให้ดู หมุนได้นะครับนี่ สองตัวหน้านี้หมุนได้นะครับหมุนได้รอบทิศเลยนี่สองตัวหน้านี่เห็นไหม ตัวนี้หมุนได้ตัวนั้นก็หมุนได้นะครับมีตัวปรับหมุนได้เห็นไหม หมุนได้รอบทิศก็นั่งสบายๆก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบที่ได้สบายนะครับที่นั่งนะ สิบที่ได้สบาย ข้าง คู่หน้านี้สามารถปรับหมุนได้นะครับหมุนองศา สามร้อยหกสิบองศาได้นี่ครับสามร้อยหกสิบองศา ที่วางแขนมีมาครบนะครับนี่ที่วางแขนแบบเนี้ย แล้วก็แบบนี้มีมาครบนะครับที่วางแขนรถตู้นะครับ มาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายสักทีรถตู้นี่ครับสภาพคอนโซลกลางนี่นะครับ โลโก้ Toyota ตรงฝาเปิดชัดเจนนะครับที่ใส่แก้วน้ำมีหลายที่มากนะครับใส่แก้วน้ำ มีครบเลยที่ใส่แก้วน้ำ แล้วก็ ปิดประตูกันบ้าง เห็นไหมครับปิดง่ายเปิดง่ายประตู เห็นไหมครับผมเปิดให้ดู กว้างมากนะครับ ให้ลูกค้าดูเปิดประตูมากว้างมากขึ้นลงสบายนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องถอยไกลๆให้ลูกค้าดูนะครับนี่อ่ะ นี่เห็นไหมครับ กว้างมากๆครับเห็นไหม ขึ้นลงสะดวกสบายครับ หรือว่าจะทำเป็นรถบ้านทำเป็นร้านกาแฟทำเป็นสายแคมปิ้ง นะครับหรือว่าเป็นรถนักส่งรับส่งนักเรียนก็ได้หมดนะครับ ได้หมดเลยลูกค้า นี่ รถสวยนะครับเครื่องดีมากพร้อมใช้งานนะครับ รถสวยเครื่องดีพร้อมใช้งานย้ำลูกค้าอีกรอบนะครับ มาสภาพภายในคอนโซลนี่ ถือว่าโอเคครับสภาพภายในคอนโซลโอเคเลย เบาะนี่นะครับนั่งได้นะครับคู่นั่งนั่งได้ก็สามารถนั่งข้างหน้าได้สองที่นั่งนะครับ นั่งหน้าได้สองที่นั่งซับประตูฝั่งด้านซ้ายนี่ครับ แล้วก็เรามาดูซับประตูฝั่งด้านขวากันบ้าง ซับประตูฝั่งด้านขวาของตัวรถ นี่ครับสประตูฝั่งด้านขวาของตัวรถ เดิมนะครับ เดิมทุกจุดเลยนะ เห็นไหมครับ เพิ่งเข้ามา เดิมทุกจุดยัง ยังไม่ล้างเลยเข้ามาก็รีวิวให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวล้างรถ ล้างรถขัดโฉมขัดสีชีวีวันสักหน่อยให้มันสวยกว่านี้ นี่ครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ แต่มีเป็นปิ่มตรงนี้นะไม่มีขาดมีแค่ตรงนี้นิดเดียว เบาะนะครับถือว่าครบเลย อ่า เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันบ้าง ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ HiAce เครื่องฮะ รู้เรื่องครับครั้งเดียวแอร์ มาแล้วครับ ระบบแอร์ทำงานนะครับ มาเรามาดูเครื่องกันบ้าง นี่ครับ ช่องกลาง มองไปข้างหลังก็นั่งได้หลายที่นั่งนะครับ หลายที่นั่งสบายเลย นี่ครับ TOYOTA HiAce เครื่อง ห้า แอล นะครับ ตัวนี้ ห้า แอล ได้เป็นเครื่อง ห้า แอล ซะด้วย นี่เครื่องดีมากครับ พวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power ห้า แอล นี่ power เครื่อง ห้า แอล มาเครื่องสวยเดี๋ยวเราก็จะแจ้งราคาเลยครับ ให้ลูกค้าดู อ่าครับ Toyota HiAce หลังคาต่ำนะครับ สำหรับรุ่นนี้แต่งสวยมากครับหลังคาพวกเนี้ยพวกหลังคาต่ำแต่งสวยนะครับ แต่งสวยมาก ทำเป็นรถแคมปิ้งเหมาะมากนะครับทำร้านกาแฟก็เหมาะนะครับ เข้าออกที่ออกที่แคบสบายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ TOYOTA HiAce ห้า แอล อัตราเร่งอัตราแซงถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆ เอาให้ทันเอาให้ไวนะครับ ลูกค้าหนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนเก้าพันบาทพอเอาไป หนึ่งแสนเก้าพันบาทครับ เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็เพจปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์สองด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทราคานี้เราเราโดนใจ เอฟ ซี นะครับห้ามพลาดเลย ใครต้องการรถสักคันถือว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ไว้เท่าไหร่โทรมาคุยกัน ขอบพระคุณ เอฟ ซี มากครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ